อันนี้
ขอบคุณชาววิศวกรแล้วก็ต้องขอบคุณหลาย ๆ เรื่องเนาะที่ทำให้เห็นว่าคนไทยเราเนี่ยถ้าเทียบกับหลาย ๆ ประเทศ เราค่อนข้าง รับฟังกันใส่หน้ากากกันค่อนข้างเยอะถ้าเทียบกับประเทศอื่น ๆ อันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่ช่วยแล้วก็ยอดการเข้าไปฉีดวัคซีนก็ไม่น้อยทีเดียวแต่อีกมุมหนึ่งน่าสนใจไม่แพ้กันค่ะหมอเอตอนนี้ปรากฏว่าผู้ผลิตวัคซีนของโลกอย่างโมเดอร์นากับไฟเซอร์ฟ้องกันซะแล้วว่าก๊อปปี้กันเนาะนั่นก็เป็นเหตุผลที่ว่าเรายังตอบไม่ได้ว่าไม่รู้ใครก๊อปใครมูลค่าของการซื้อขายของยาในโลกนี้รุนแรงและมีมูลค่าเหลือเกินเพราะว่าใครๆก็จะพูดอยู่เสมอว่าความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐมีเงินเยอะแยะถ้ามีโรคภัยไข้เจ็บขึ้นมากินนู่นก็ไม่ดีกินนี่ก็ไม่ได้เมื่อสักครู่ตอนต้นที่หมอเอพูดถึงว่าเราจะไม่รู้เลยว่าเราทานอาหารแต่ละอย่างเนี่ยเท่าไหร่อะไรอย่างไรพี่ปุ้มเคยเห็นแต่นวัตกรรมที่เป็นเขียงอะค่ะที่ต่างประเทศเป็นที่หั่นอาหารพอเราหยิบอะไรลงไปหั่นก็ตามมันจะบอกเลยว่าอันนี้กี่แคลอรี่อันนี้กี่แคลอรี่แต่เมื่อสักครู่หมอเอบอกว่าวันนี้ศิริราชก็มีเรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงแล้ววันนี้ยังใช้อยู่ถ้าผู้ฟังที่เพิ่งฟังอยู่อยากใช้ต้องทำตัวอย่างไรเข้าไปใช้ประโยชน์จากตรงนี้คะ
จริงๆเนี่ยเรามีความที่อยากให้ผู้ป่วยเสมอภาคกันนะคะ อันนี้คือเป็น basic health เลยว่าสุขภาพคนไทยทุกคนเนี่ยไม่ว่าจะร่ำรวยหรือยากจนสุขภาพควรจะเท่าเทียมกัน ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยพัฒนาเป็นน่าจะเรียกว่าระบบโรงพยาบาลเลยอะค่ะ ที่ยกตัวอย่างให้พี่ปุ้มฟังว่าใช้ AI มาอ่านมาช่วยตรวจจอประสาทตาอ่านเอ็กซเรย์ปอดอ่านผลชิ้นเนื้อเนี่ยรวมทั้งตอนนี้เราเป็นหุ่นยนต์จัดยา และหุ่นยนต์คำนวณสต็อกยา หุ่นยนต์เนี่ยจะจัดยาได้แม่นยำมาก แล้วก็ error น้อย แล้วก็มีเภสัชเนี่ย double check อย่างเงี้ย อันเนี้ยทุกสิทธิบัตรเลยไม่ว่าจะเป็นบัตรทองข้าราชการประกันสังคมเนี่ย ทุกคนก็จะได้สิทธิ์เบื้องต้นนี้อยู่แล้ว แต่คราวนี้นะคะเราก็มาดูว่านวัตกรรมอื่นๆเนี่ยที่เช่นการผ่าตัดหรือการรักษาโรคแบบมุ่งเป้าเนี่ยหรือการตรวจยีนเลยนะคะ ว่ามันมียีนที่สามารถจะได้ยามุ่งเป้าตัวนี้หรือไม่เนี่ย จริงๆต้องภูมิใจนะคะว่าประเทศไทยเราไม่น้อยหน้าที่ใดในโลกเพราะว่าเราตรวจได้เท่าต่างประเทศเลย คือมีหลายตัวเนี่ยสมัยก่อนต้องส่งไปตรวจแลบที่อเมริกา แต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยน้อยมากๆค่ะ เราตรวจเองได้เกือบหมด แล้วเราก็สามารถดูได้ว่าอ่ะคนเนี้ยมีผลเลือดแบบนี้ มีผลชิ้นเนื้อ มีตัวรับแบบนี้เนี่ย จะเหมาะกับยามุ่งเป้าหรือไม่ แทนที่จะใช้ยาราคาเป็นแสนเป็นล้านเลย โดยที่ไม่ตอบสนอง หรือว่าอย่างเช่นการผ่าตัดเนี่ย สมัยก่อนเราจะฮือฮาว่ามีหุ่นยนต์ผ่าตัดใช่ไหมคะ ตัวแรกๆเนี่ยเราเอามาผ่าตัดต่อมลูกหมาก เพราะเราพบว่าถ้าใช้มือคนเนี่ยจะสู้หุ่นยนต์ไม่ได้ ทั้งในแง่ที่ว่าโดนเส้นประสาท พี่ปุ้มลองนึกภาพนะว่าหุ่นยนต์เนี่ยเขาวัดได้เป็นหน่วย เล็กกว่า1 มิลลิเมตรอะค่ะ ดังนั้นเนี่ยเวลาผ่าตัดแล้วเวลาเราจะคว้านต่อมลูกหมากเนี่ยถ้ามีหุ่นยนต์มาช่วยเนี่ยโอกาสจะโดนเส้นประสาทน้อยภาวะแทรกซ้อนหลังผ่าตัดต่อมลูกหมากก็จะน้อยมาก นะคะรวมทั้งเรากำหนดได้ว่าเราจะผ่าตัดนานแค่ไหนอย่างไรเลือดออกน้อยอย่างไรเนี่ยคือจะง่ายมากเลยใช่ค่ะ
โอ้
แล้วก็แทบ โหความแม่นยำนี่คือสูงมากแต่หุ่นยนต์นี่ตัวหนึ่งแพงมากนะคะคืออาจจะหน่วยเป็น10 ล้านเป็น100 ล้าน แต่ว่าจงภูมิใจว่าที่เราก็คือมีทุกอย่างตอนนี้เราไม่ได้ใช้หุ่นยนต์ผ่าตัดต่อมลูกหมากเราใช้ผ่าทางเรื่องหมอกระดูกเนี่ย เรื่องข้อเข่าเนี่ยใช้เยอะมากแล้วก็ ทางศัลยกรรมอะไรทุกอย่างก็ใช้เป็นหุ่นยนต์ทั้งนั้นนะคะ ผ่าตัดแบบ ช่องท้องตับอ่อนเนี่ยเดี๋ยวนี้เราก็ใช้หุ่นยนต์ช่วยโดยมีคุณหมอเฉพาะทางเนี่ยเป็นคนคอมมานด์แต่ความแม่นยำในการทำเนี่ยก็คือระดับคำนวณได้คือเล็กกว่า1 มิลลิเมตรนะคะ ซึ่งอันเนี้ย
อืม
เราก็มีโครงการช่วยผู้ป่วยยากไร้ด้วยเช่นสมมติผ่าตัดหุ่นยนต์เนี่ยอาจจะแพงกว่าผ่าตัดปกติถ้าใครเคยมาใช้บริการที่ศิริราชก็จะทราบว่า ในการผ่าตัดที่ถ้าเขาจำเป็นต้องทำจริงๆแต่ว่ามันแพงมากเพราะว่าหุ่นยนต์ตัวเป็น100 ล้านอย่างเงี้ยนะคะเราก็จะมีโครงการช่วยผู้ป่วยยากไร้โครงการสำหรับค่ารักษาที่ราคาแพงเนี่ยช่วยผู้ป่วย คืออาจจะไม่ได้ช่วยทั้ง 100% แต่ว่าช่วยผู้ป่วยให้แบ่งเบาภาระไปได้เยอะเลย รวมทั้งยาที่ราคาสูงแต่ว่าจำเป็นนะคะหรือว่า อย่างปัจจุบันเนี่ยยกตัวอย่างผ่าตัดลิ้นหัวใจเนี่ยพี่ปุ้มลองนึกภาพนะคะสมัยก่อนเนี่ยต้องมีแผลที่หน้าอกอ่ะยาวเกือบฟุตอะค่ะ แผลที่หน้าอกนะคะเปิดหัวใจนะคะผ่าตัดลิ้นหัวใจตอนนี้ใส่สายสวนแทบไม่มีแผลเลย ใส่สายสวนแล้วก็เอาลิ้นหัวใจไปกางเลยในหัวใจอย่างเงี้ย แต่ค่าสายสวนตัวเนี้ยยกตัวอย่างเช่นราคา1 ล้านบาท แต่ถ้าผู้ป่วยที่เขายากไร้นะคะแต่เขามีความจำเป็นต้องทำผ่าตัดใหญ่ไม่ไหวหรือว่าอายุมากเนี่ย เข้าเกณฑ์เราก็ใช้โครงการของเราเนี่ยช่วยผู้ป่วยเช่นกัน แต่คนละเรื่องเลยนะคะกับแผลผ่าตัดที่ใหญ่มากในอดีตเปิดหน้าอกอันนี้ก็คือแบบใส่สายสวน เอา หรืออย่างพวกบอลลูนหัวใจอย่างที่พี่ปุ้มอาจจะเคยได้ยินคนที่เป็นโรคหัวใจค่ะเดี๋ยวนี้บอลลูนก็คือง่ายมากแทบจะทำแล้วกลับบ้านได้เลยสังเกตอาการอีกแป๊บเดียวแต่ก่อนก็สายสวนขาหนีบเดี๋ยวนี้ก็ใส่สายสวนที่ข้อมือแผลเล็กนิดเดียวเองใช้ข้อมือแล้วก็สวนไปถึงหัวใจแล้วก็ทำบอลลูนได้อย่างเงี้ย คือทุกนวัตกรรมเนี่ยเรียกว่าในรอบ10 ปีนี้นะคะเร็วมาก เร็วจนคนไข้ยังแบบ น่าดีใจอะค่ะคือโดยส่วนตัวเนี่ยดีใจแทนคนไข้เพราะว่าถ้าเราไปอ่านวารสารต่างประเทศเนี่ยเราจะแทบจะรู้ว่าอะไรที่ต่างประเทศมีเนี่ยคนไทยเรามี ในเวลาใกล้กันเลย หรืออย่างเครื่องฉายแสงเนี่ยค่ะสมัยก่อนนะคะพี่ปุ้มถ้าฉายแสงบริเวณช่องท้องเนี่ย จะโดนหมดเลยกระเพาะปัสสาวะลำไส้ ก็จะถ่ายเป็นเลือด คือเอาง่ายๆว่ามาฉายแสงมะเร็งปากมดลูกยกตัวอย่าง แต่เวลาฉายอย่างสมัยก่อนเนี่ยโดนตั้งแต่กระเพาะปัสสาวะลำไส้เนี่ยโดนหมด ฉายแสงบริเวณท้องน้อย ผู้ป่วยเนี่ยมะเร็งปากมดลูกหาย แต่กลายเป็นปัสสาวะปนเลือดแทน อุจจาระปนเลือดแทน เพราะว่าฉายแสงมันมีเอฟเฟกต์ ตอนนี้นะคะเราฉายแสงเนี่ยมุ่งได้เฉพาะปากมดลูกเลย บริเวณลำไส้บริเวณกระเพาะปัสสาวะใกล้เคียงเนี่ยปลอดภัย
น่าสนใจ ค่ะ
อย่างเงี้ย นวัตกรรมใน10ปีนี้คือมันดีขึ้นมากๆ แล้วมีบางอันนวัตกรรมดีขึ้นราคาถูกลงด้วยนะคะ อย่างเงี้ย
คุณหมอเอนิดนึงเมื่อกี้คุณหมอเอพูดว่านวัตกรรมที่แพงเนี่ยเพราะเครื่องมันเป็นหลายๆร้อยล้านค่ารักษาก็ต้องแปรตามแต่ในมุมกลับกันของคนที่ไม่มีเงินยากไร้หมอเอใช้คำว่าโรงพยาบาลศิริราชพยายามให้เกิดความเท่าเทียม มันจะมีอะไรตรงไหนนะคะช่วยขยายความตรงนี้นิดนึง
ใช่ค่ะ คือความเท่าเทียมของเราเนี่ย โดย concept ของศิริราชเราจะให้ผู้ป่วยใช้สิทธิ์ตนเองให้มากที่สุดก่อน คือสมมติผู้ป่วยเดินมาบอกว่าขอจ่ายเงินเอง แทนที่เราจะบอกว่าจ่ายเงินเองได้เลยค่ะเนี่ย เราจะบอกว่าคุณมีสิทธิ์อะไรบ้างคะ เดี๋ยวจะช่วยดู ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเขาเป็นโรคยากที่ต้องรักษาที่เราจริงๆ แต่เป็นประกันสังคมโรงพยาบาลอื่น หรือเป็น 30 บาทบัตรทองโรงพยาบาลอื่นเนี่ย เราก็จะเขียนจดหมายนะคะ ส่งกลับไปว่าเขาเนี่ยเป็นโรคที่สมควรต้องรักษาที่ศิริราช ให้ผู้ป่วยไปเอาใบส่งตัวมาก่อน เพื่อที่จะไม่ต้องเสียเงิน แต่ว่าจนในที่สุดแล้วเนี่ย ถึงจะมีใบส่งตัวก็แล้ว ทำทุกอย่างก็แล้วเนี่ย แต่เป็นอันที่อยู่นอกชุดสิทธิประโยชน์ หรือว่าผ่าตัดโดยหุ่นยนต์ราคาแพงมาก เราจะมีกองทุนต่างหากเลยค่ะ กองทุนที่มีผู้บริจาคมาผ่านทางศิริราชมูลนิธินะคะ ซับซิไดตรงนี้ให้หมดเลย ผู้ป่วยบางคนก็คืออาจจะไม่ต้องเสียเงินเลยแม้จะผ่าตัดไป 300,000 หรือ 1 ล้าน อย่างลิ้นหัวใจเมื่อกี้ราคา 1 ล้านก็ตาม ผู้ป่วยก็ไม่ต้องเสียเงิน หรือเสียน้อยที่สุด นะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยต้องน่าดีใจว่าอย่างประมาณ 1 ปีมานี้เราปลดล็อกเรื่อง cancer everywhere แปลว่าถ้าเป็นมะเร็งเนี่ยสามารถรักษาได้ทุกที่ เพราะว่าเดิมเนี่ยเราอาจจะมีผู้ป่วยที่ทำงานข้ามจังหวัด แล้วก็พอรู้ว่าเป็นมะเร็งเนี่ยก็ต้องกลับไปเอาใบส่งตัวเหมือนที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้ค่ะ ไปเอาใบส่งตัว เช่นอยู่เชียงรายไปเอาใบส่งตัว บอกว่าไปรักษาเชียงใหม่ไหม เขาก็บอกตอนนี้เขาทำงานอยู่กรุงเทพ คือเราจะมีปัญหาการทำงานข้ามเขตข้ามบัตรอย่างเงี้ยนะคะ จนตอนหลังเนี่ยเรา allow หนึ่งโรคที่รู้สึกว่าจำเป็นก็คือ cancer everywhere ดังนั้นเนี่ยก็คือถ้าสมมติเป็นมะเร็งเนี่ยสามารถเข้ารับหน่วยปฐมภูมิเนี่ยได้ทุกที่ก่อน และหน่วยปฐมภูมิก็จะส่งต่อ อย่างส่งต่อมาศิริราชอย่างเงี้ย แค่มีสแตมป์ว่าเป็น cancer เนี่ยเขาก็จะได้รับการรักษาเบื้องต้นเนี่ยฟรี แต่ถ้าสมมติเป็นยามุ่งเป้าที่อยู่นอกชุดสิทธิประโยชน์จริงๆ อันนี้เราก็จะคุยรายต่อรายไปว่าเขามีข้อบ่งชี้ของยามุ่งเป้าไหม เขามีตัวรับกับยาไหม ได้ยาจะได้ผลไหมนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราบอกว่า ถ้าโดยภาพรวมนะคะ เราไม่ได้มองโรงพยาบาลศิริราชที่เดียวเนี่ย เพราะความเท่าเทียมที่บอกพี่ปุ้มเนี่ย ตอนนี้เราอยากให้เท่าเทียมทั้งประเทศด้วย นะคะ เพราะว่าเอยังเชื่อว่าไม่ใช่ว่า สมมตินะคะ เราแบบ ทำให้เราดีที่สุดเลย แต่โรงพยาบาลอื่นตามไม่ทันเนี่ย ผู้ป่วยทั้ง 68 ล้านคนคนไทยอ่ะเป็นไปไม่ได้ว่าใครก็อยากมาโรงเรียนแพทย์ นะคะ ดังนั้นเนี่ยความเท่าเทียมในความหมายที่อยากทำให้เกิดจริงๆทั้งระบบสุขภาพเนี่ยคือ อีกหน่อยเนี่ยการผ่าตัดแผลเล็ก ซึ่งตอนนี้ทำได้ทั่วประเทศแล้ว อาจจะไม่ถึงขั้นหุ่นยนต์นะคะ แต่ผ่าตัดแผลเล็กเนี่ย ผ่าตัดถุงน้ำดีเนี่ย สมัยก่อนนี่แผล10กว่าเซนอย่างเงี้ย ตอนนี้ผ่าตัดถุงน้ำดี แผลผ่าตัดเหลือเซนเดียว นะคะ อันนี้ทำได้ทั่วประเทศแล้ว มะเร็งเนี่ยเราทำศูนย์หลายที่จนทุกภาคของประเทศไทย รวมทั้งยามุ่งเป้าเนี่ยก็มีทุกภาคของประเทศไทย หรือว่าไวรัสตับอักเสบเนี่ย สมัยก่อนกว่าจะมาเจอหมอโรคตับอย่างเออย่างเงี้ย เอเป็นหมอเฉพาะทางดูโรคตับ โหรอคนเป็นไวรัส B ไวรัส C ต้องหลายล้านคน บอกอู้อยากจะมารักษาศิริราชเนี่ยเป็นไปไม่ได้ ตอนนี้กระทรวงนะคะ หรือว่ากระทรวงสาธารณสุขของเราเนี่ยปลดล็อก ไวรัส B รักษาได้ทุกที่เลย แล้วก็ไวรัส C เนี่ยที่สมัยก่อนต้องเป็นหมอเฉพาะทางรักษาเนี่ย ก็กำลังจะปลดล็อกว่าให้รักษาได้ทุกจังหวัดเช่นกัน เพื่อให้ประเทศไทยเนี่ยน่าเชื่อว่าน่าจะเป็นประเทศแรกๆในโลกใบนี้ที่ไวรัส C นะคะ หมดไปจากโลกเลย หมดไปจากประเทศเนี่ยตาม WHO กำหนดในปี 2030 ซึ่งในแผนปัจจุบันนี้เราคิดว่าเราจะทำได้ก่อนด้วย แล้วเราเชื่อว่าเราจะเป็นประเทศต้นๆในโลกที่ประกาศเลยว่าปลอดไวรัส C แต่อย่าง HIV เนี่ยคนไทยมีประมาณล้านคน ตอนนี้เราก็ออกกฎหมายใหม่ว่า
ค่ะ
HIV รักษา everywhere เหมือน cancer เพื่อป้องกันการกระจายเชื้อ แล้วตอนนี้เราคุมจน จำนวนผู้ป่วยเนี่ย คุมได้อยู่แล้ว สมัยก่อนจะมีคนกินยาไม่ครบเพราะข้ามเขตยาต้านไวรัส ตอนนี้เราปิดแก็ปตรงนั้นหมดเลยอะค่ะ ก็เลยคิดว่าความเท่าเทียมเนี้ย ถ้าเรา เติบโตไปด้วยกันทั้งประเทศไทย ทุกโรงพยาบาล เช่นสมมติ 1,000 โรงพยาบาลในประเทศไทยนะคะ เราก้าวไปด้วยกัน แล้วเรามีระบบเครือข่ายเนี่ย ก็จะคล้ายๆตรวจตาที่เอบอกพี่ปุ้มอะว่า ปกติตั้ง 95% มีต้องถึงมือหมอตาแค่ 5% เนี่ย ถ้าเราทำระบบเครือข่ายดีๆ เราไม่ได้เก่งอยู่คนเดียวนะคะ โรงพยาบาลอื่นๆเนี่ยก็จะเหมือนเป็นพีระมิดอะค่ะ โรคเบาหวานเนี่ยใช้นวัตกรรมร่วมกัน telemedicine ทำได้ทุกโรงพยาบาล กำหนดแคลอรี่การกินทำนวณได้ทุกโรงพยาบาล ตรวจความดันที่บ้าน น้ำตาลที่บ้านทำได้หมดเนี่ย ก็จะเหลือเคสยากๆเนี่ยส่งมาถึงศิริราช ยกตัวอย่างแบบนี้ เราก็จะมีนวัตกรรมสำหรับเคสยาก แล้วโรงพยาบาลอื่นๆเนี่ยอีก 1,000 โรงพยาบาลก็ช่วยแบ่งเบาซึ่งกันและกัน ผู้ป่วยที่ต้องได้ทำสิ่งยากๆจริงๆเนี่ยคิวก็จะไม่ใช่3เดือน เราเคยมีบางช่วงเนี่ยบางโรครอคิว6เดือน แล้วเราก็พบว่าอย่างเงี้ยไม่ได้คุณภาพแล้ว เราก็จะลดจนเหลือรอ3เดือน จนตอนนี้หลายโรคนะคะ การรอคอยก็แค่เดือนเดียว
อืมตรงนี้ดีเนาะเพราะพี่ปุ้มได้ยินมาก่อนหน้านี้เยอะมากว่าใครๆก็อยากไปรักษาที่โรงพยาบาลศิริราชแต่การได้คิวนี่ก็โหดเหลือเกินแต่พอมาฟังหมอเอไล่รายละเอียดจะพบว่ามันไม่ง่ายเพราะว่าปริมาณคุณหมอปริมาณคนไข้ดูจะไม่สอดคล้องกันเพราะฉะนั้นก็ต้องมีระยะเวลาในการรอแต่สิ่งหนึ่งคำว่าเกิดความเท่าเทียมก็เลยทำให้หลายๆโรคเนี่ยถูกปลดล็อก
ใช่ค่ะ
โรคที่ถูกปลดล็อกเรียบร้อยแล้วโดยเฉพาะ cancer หรือมะเร็งเนี่ยเป็นโรคที่คนไทยเป็นอันดับที่เรียกว่าเสียชีวิตต้นๆเหมือนกันพอลดการสูญเสียตรงนี้ทรัพยากรบุคคลหรือชีวิตคนไทยและกระจายความเท่าเทียมไปแม้กระทั่งโรคของเบาหวานที่จะมีการควบคุมผ่านเทคโนโลยีก็กระจายไปการใช้ยาบางอย่างที่เคยถูกจำกัดในบางโรงพยาบาลและแต่มีความจำเป็นก็กระจายไปเพราะเราปฏิเสธไม่ได้ว่าโรคบางโรคถ้าปล่อยยืดเยื้อทิ้งระยะเวลาโอกาสรอดกับโอกาสของความเสี่ยงมันดูจะหมิ่นเหม่เหลือเกินอาจจะกลายเป็นว่าตอนที่ตรวจเจอตอนที่แจ้งและจะรักษาเนี่ยอาจจะยังไม่รุนแรงปรากฏว่าคิวไม่มีรอไปรอมาจากโรคเล็กๆกลายเป็นโรคใหญ่ๆแล้วคุณหมอเอก็ทำให้พี่ปุ้มเห็นชัดว่าคนที่กลัวผ่าตัดก็หายใจเข้า สบายขึ้นคล่องขึ้นเพราะว่าแผลผ่าตัดมันเล็กลงจากอุปกรณ์ที่เดินทางเข้ามา หมอเอคะพี่ปุ้มถามสั้นๆก่อนจะพักฟังโฆษณาว่าตอนนี้โรงพยาบาลทั่วประเทศไทยมีกี่โรงพยาบาลคะ
คือเรามีหลายหลายระดับมากนะคะ แล้วก็มีหลายสังกัดด้วย แต่ยกตัวอย่างอย่างกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย ก็มีโรงพยาบาลชุมชนเนี่ยรวมๆเกือบ 1,000 โรงพยาบาล นะคะโรงพยาบาลชุมชน แล้วตอนนี้ก็develop เป็นโรงพยาบาลทั่วไป แล้วก็เป็นโรงพยาบาลประจำจังหวัด แล้วก็โรงพยาบาลศูนย์ขนาดใหญ่ เช่นนครปฐมราชบุรีอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ และนอกจากนี้ถ้าเป็นโรงพยาบาลเฉพาะทางเลย ก็อาจจะมีโรงพยาบาลที่เป็นศูนย์มะเร็ง โรงพยาบาลด้านจิตเวชนะคะ หรือว่าถ้าสมมติสังกัดกระทรวงอื่นเนี่ยก็จะมีโรงพยาบาลในเครือกลาโหม แล้วก็ถ้าสังกัดโรงเรียนแพทย์เลยเนี่ยก็คือจะมีประมาณเกือบ30โรงพยาบาลที่เราผลิตนักศึกษาแพทย์ด้วย แล้วก็เป็นโรงพยาบาลที่เรียกว่าโรงพยาบาลมหาลัย มหาวิทยาลัยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเอเลยบอกว่าโรงพยาบาลและยังไม่รวมโรงพยาบาลเอกชนอีกนะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเทียบกับสัดส่วนประชากรเนี่ย ถ้าการกระจายตัวดีนะคะ แล้วเราทำความเท่าเทียม พัฒนาจับมือไปด้วยกันเนี่ย
ค่ะ
โดยส่วนตัวเชื่อว่าโรงพยาบาลพอ แต่มันอยู่ที่ระบบ เอยกตัวอย่างให้พี่ปุ้มฟังช่วงที่เอมาดูโครงการดูโควิดอะค่ะ เอดูโครงการ Home Isolation ยุคแรก ๆ เลย ตั้งแต่เดลต้านะคะ ตอนนั้นเนี่ยเราพบว่าถ้าเราเอาผู้ป่วยทุกเคสที่บวกรายวันเนี่ยนอนโรงพยาบาลศิริราชหมดเลย ตอนนั้นเราเคยใช้เตียงนะคะ เรามี 2,000 กว่าเตียงศิริราชนะคะ 2,000 กว่าเตียง เป็นโควิดไป 200 กว่าเตียง แล้วเพิ่มไม่หยุด เคสผ่าตัดแม้จะเป็นมะเร็งก็อดผ่า เคสที่ต้องได้รับการรักษาโดยเร่งด่วน ก็ต้องด่วนสุดๆเลยนะคะ ถ้างั้นก็จะไม่ได้รับการผ่าตัดส่องกล้องก็ไม่ได้ทำเรายุติทุกอย่างเนี่ย แล้วเราก็มีเคสโควิดเพิ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆ เปิดกี่วอร์ดก็ไม่พอ ประชากรเราก็ร่อยหรอ เจ้าหน้าที่เราก็มีติดโควิดด้วยนะคะ ตอนนั้นเนี่ยเราเลยคิดเลยว่าเราต้อง re ระบบทำ system ให้ได้ เราก็เลย co กับกรมการแพทย์ตอนนั้นเนี่ยยุคปีที่แล้วนะคะ co กับกรมการแพทย์ ให้ผู้ป่วยคีย์ประวัติตัวเอง พี่ปุ้มลองนึกภาพนะคะ ถ้าพยาบาลคีย์เนี่ย ตอนนั้นติดเป็นหมื่นอะที่โชว์ยอดผ่านกระทรวงเนี่ยเป็นหมื่นต่อวันอยู่แล้ว โทรเบอร์เดียวก็ยาก ถ้าพยาบาลคีย์เนี่ยก็ช้า ตอนนั้นเนี่ยเราเลยเริ่มโครงการผู้ป่วยคีย์เองเลยค่ะ เข้าแอปคีย์เอง คีย์บอกว่าเป็นมากี่วัน
ค่ะ
เป็นเกิน7วันหรือน้อยกว่า7วัน อาการมีอาการหรือไม่มีเป็น608ความเสี่ยงหรือไม่
ค่ะ
พอคีย์ครบเสร็จนะคะ ยาส่งถึงบ้านเลยในวันเดียวกัน ไม่เกิน24ชั่วโมง
ว้าว
ใช่ค่ะ ตอนนั้นเนี่ยเราคิดอันนี้คือคิดด่วนเลยนะคะ คือตัด boundary ทุกอย่างที่เคยมีอุปสรรคแบบ แต่อันนี้เรามี privacy นะคะระบบเรื่องข้อมูลผู้ป่วยเรื่อง private ไม่ต้องกลัวนะคะ มีคนชอบถามว่าเอ๊ะระบบ IT มาเนี่ยข้อมูลต้องรั่วแน่ๆ แต่ว่าเรายืนยันว่าตั้งแต่ศิริราชเรารวมทั้งหลายโรงพยาบาลนะคะ โดยเฉพาะศิริราชเนี่ยเราทำระบบ 5G อะค่ะ เราทำ private cloud เรายืนยันว่า
ค่ะ
Data เราไม่รั่วแน่นอน แล้วเราทำตาม PDPA อย่างเคร่งครัด แต่นี่ยกตัวอย่างว่า
อืม
พอเราให้ผู้ป่วยเขาช่วยเราอ่ะเขาคีย์ทุกอย่างนะคะ อย่าง A เป็นแอดมินเองเลยเนี่ย พอเราปริ้นออกมาเป็น Excel ไฟล์เนี่ย สมมติผู้ป่วยขอยามา
ค่ะ
200 กล่อง 500 กล่องเนี่ย เราดูโปรไฟล์ครบเนี่ย เราส่งยาถึงบ้านได้เลยใน 24 ชั่วโมง ฝ่ายเภสัชกรเนี่ยก็แพ็คยาผ่านไปรษณีย์นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ไปรษณีย์ส่งไม่ทัน
อืม
แล้วก็ใช้เอกชนช่วยส่งเนี่ย วันหนึ่งได้1,000 กล่องสบายๆ อันนี้ยังไม่รวมยาเบาหวานยาความดันที่ว่าเราก็สามารถส่งไปรษณีย์ได้หมดอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ เออน่าสนใจหมอเอขาพี่ปุ้มขอแตะเบรกแป๊บเดียวให้หมอเอไปจิบน้ำพักฟังโฆษณานิดนึงคุณผู้ชมคุณผู้ฟังเราเห็นว่าสิ่งที่หมอเอเล่าชัดเจนมากๆว่าวิวัฒนาการในความรู้ของคุณหมอบ้านเราคนไทยไม่ต้องห่วงหลายๆประเทศยอมรับในขณะเดียวกันนวัตกรรมทางเทคโนโลยีที่ไหลเข้ามาอุปกรณ์ว้าวๆทันสมัยหมอเอบอกตั้งแต่ต้นรายการว่า
แล้วก็
ถ้าที่โลกทั่วโลกเขามีเมืองไทยก็มีค่ะเหลื่อมเวลากันเล็กน้อยเท่านั้นแต่สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจคือในช่วงโควิดที่ผ่านมาเรารู้ว่าเราเพิ่งได้รับคำชมจากสหรัฐอเมริกาในการดูแลป้องกันโรคโควิดตรงนี้เราปฏิเสธความจริงไม่ได้เราถึงยังมีโครงการปักธงว่านักท่องเที่ยวคิวต่อไปที่จะมาเที่ยวไทยจะต้องใช้เงินมากขึ้นขี่เที่ยวด้วยดูแลสุขภาพด้วยก็แสดงว่าคุณหมอไทยเก่งไม่แพ้ชาติใดในโลกแต่การกระจายโอกาสและความเท่าเทียมในการดูแลสุขภาพสำคัญเหลือเกินและคุณหมอเอกยังฝากขอบคุณวิศวกรเก่งๆทั้งหลายในประเทศไทยที่ช่วยกันออกแบบเครื่องมือทำให้ที่นั่นมีหุ่นยนต์หลากหลายรูปแบบพักแป๊บเดียวค่ะเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อ